สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมอตุ้ยมาเยี่ยมคุณยายสุกันนะคะ
มันบ่เห็นหุ่งกินข้าวนำเทื่อจ้ำ
จ้า จ้ายาย
จ้ำก็บ่ถึงถ้วย
คนไข้ พิการขาขาด
จ้ำไปทั่วทีป
แล้วก็ตาบอดนะคะ จากการโดนสะเก็ดระเบิดที่ประเทศลาวนะคะ คุณยายไปอยู่กับสามีที่ประเทศลาวเมื่ออายุ สิบห้าสิบหก ปีนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็เกิดสงครามคราวนั้นนะคะ คุณยายก็ติดตามสามีไปแล้วก็โดนสะเก็ดระเบิดตาก็บอดเนาะยายเนาะ ตอนนี้หมอตุ้ยก็มาป้อนข้าวคุณยายนะคะ วันนี้ก็มีต้มเปื่อย มีต้มเปื่อยแล้วก็มีน้ำพริกมีข้าวเหนียวนะคะ มาฝากคุณยายนะคะ ขาด้านนี้ใช่ไหมคะยาย ขาด้านนี้เนาะขาดเนาะนี่ ขาด้านนี้ขาดนะคะ แล้วก็ตาบอดเนาะยายเนาะ ตาบอด ตาบอดทั้งสองข้างเนาะยายเนาะ อืม ตาบอดทั้งสองข้างเนาะยายเนาะ โดนสะเก็ดระเบิดใช่ไหมคะยาย อืม จ้ะ มือก็ ใช้งานได้น้อยนะคะ เพราะว่ามันหงิกนะคะ แต่ก็พอ จะกินข้าวได้นะคะ อืม ประมาณ ประมาณนี้นะคะ มือก็หงิกนะคะ มือยายก็หงิกหมดเลยนะคะ น่าสงสารมากก็อยู่คนเดียว คุณยายอยู่คนเดียว ในบ้านของหลวงที่สร้างให้นะคะ ก็มีน้องสาว มีน้องสาวมาคอยดูแล นี่ก็ห้องน้ำคุณยายนะคะ มีน้องสาวคอยดูแลอยู่นะคะ มีน้องสาว วันนี้น้องสาวท่านไม่อยู่นะคะ คุณยายก็ อยู่คนเดียวหมอตุ้ยก็เลย มาป้อนข้าวนะคะ พอดีหมอตุ้ยก็ มาศึกษานะคะ ชีวิตผู้ป่วยนะคะ ซึ่งเป็นแขนงวิชา ที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะคะ เป็นการดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ ค่ะสำหรับคุณหมอตุ้ยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ